ตัวห่านี่บ่ใหญ่เนาะ ตัวนี้ใหญ่
ตัวนั้นบ่ใหญ่ครับ เจ้าเห็นอยู่บ่นั่น
มันหัก
กินบ่เก่ง มันหักคือเจ้าว่าเลย
ขาน้อยเห็นบ่
เออ
มันก็ตัวนั้น
แม่น แม่น แม่น
บ้องมันก็บ่ดีเนาะ
ก็ซื้อมาจากห้อยเพิ่นนั่นละ มาจากห้อยเพิ่นเอาให้ ก็ซื้อเพิ่นละไป เราว่าอุดหนุนแล้ว ใส่ก็ได้อุดหนุนเราตัว
ซื้อขึ้นมาตัวเท่าใดล่ะตีนี่
ห้วย สองตัวนั้น 40 เท่าใด ห้วย
40 เท่าใดล่ะ ปลาย
40 ปลายอยู่ 43 44 ล่ะเพิ่นเว้าอยู่ หาเบิ่งโลด บ่ตั๋วดอก
แต่อัน 4 เดือนที่แล้วบ่ หรือแต่โดนปานใด
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ครับ ซื้องัวนี่แต่ก่อนปีใหม่ครับ บ่ตั๋วครับ
ก่อนปีใหม่
แม่นครับ เดือนธันวาแหละครับ แต่ว่าจักวันที่เท่าใด
ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา ก็ประมาณ 3-4 เดือน
4 เดือน ประมาณ 4 เดือนล่ะครับ จักสิว่าจังได๋ อันนายห้อยว่าจังได๋
ขายเป็นโลบ่
โลละเท่าใด
โอ้ กิโลบ่ซื้อหรอก ซื้อไปก็บ่มีผู้ซื้อต่อ กิโลเว้าตายซื่อ
ๆ เว้าซื่อๆ ไป ไอ้แม่นเว้าคือซื้อหัวอาหารมาคุณนี่ครับ ถ้าต่ำกว่า 85 ลูกตายเบิด คนน่ะ ผมบอกโลด บ่แม่นว่าดูถูกกันดอก หัวอาหารอยู่นี่โลละ 11 บาท 50 ตังค์ ซื้อให้มาเท่าใด
สิขายจักตัวเสี่ย
40,000 ปลายเนี่ยร้อนซื้อ
ตัวใด 40,000 ปลาย
ตัวใด สามตัวนี่
สองตัวนี่เนาะ สามตัวก็แฮงดีแล้วเนาะ
โอ้ ขายบ่ได้
สองตัว ตัวดำกับตัวสีน้ำตาลข้างในนั่น 40,000 กว่า เอ้า ซื้อมา 40,000 กว่า
ซื้อมาก็ 44 แล้ว ซื้อมาน้ำห้อยทุยน่ะ แต่ว่าค่ารถเพิ่นให้ฟรี
ก็ว่าแล้ว
ค่ารถเพิ่นฟรี
ก็ต้องเว้าเรื่องขายเนาะ
เว้าให้กันฟัง
เว้าเรื่องซื้อ เว้าเรื่องขาย เรื่องซื้อมัน
โอ้ แต่ว่าเป็นโล เป็นโลนี่บ่ซื้อแม่นบ่ เป็นโลนี่
เอ้ย บ่กล้าซื้อ ไม่ซื้อแล้ว
เพราะว่าตอนนี้คันบ่ขายเป็นโลนี่ ข่อยขาดทุน ข่อยบอกเลย
คันมีผู้ซื้อต่อมันก็เป็นตาซื้ออยู่
คือคันเป็นโลนี่ 85 ข่อยสิขายเลย
40 เท่าไหร่สิให้
เอาบ่ทันเว้าหลาย เจ้าของงัว
85 คันขายเป็นตัวนี่มันข่อย คันว่าสองตัวสี่ว่ามันไปบ่ได้ ผมบอกตรงๆ เลย
ถ้า 40 กว่ามันก็ถืกตัวละ 20 กว่าเท่านั้น ตัวซ้ำต้นทุนมัน
งัวนี่มันก็มานั่น ไอ้ 44 แล้วงัวคู่นั่นครับน่ะ 44 คู่นั่น เออ ผมซื้อน้ำห้อยทุยนี่แหละครับ แต่ว่างัวตัวนี้งัวคอกผมนี่ ผมบ่ตั๋วนี่ เออ บักแดงนี่งัวคอกผมนี่ บ่ตั๋ว
ไปสั่งกิโลขายตัวขนาดนั้น
เอาโล 85 ไป ไอ้ทุยไป
โอ้ โล 85 บ่ซื้อ โล บ่ซื้อกิโล เว้าความซื่อนี่ ซื้อแล้วมันผิดพลาดเคยซื้อแล้ว
เพราะว่า เว้าง่ายๆ ว่า
ว่าตัวนี้คันมันสั่งกิโลมันได้ 400 โลพุ้นนะนี่
ก็
นี่ 400 โล เห็นว่าบักเล่ซื้อมานั่น
เอ้า ก็
มันบ่ปานนี้ซ้ำ ยังได้ 400 โล
แต่ว่า
30,000 นั่น รอดสามนั่นตัวนั้น
แม่นความเจ้า ข่อยบ่เถียง
ไปยืนตลาดนั่น เห็นว่าบ่ยังวูน่ะ ห้อง 29 มันดีกว่านี้ตั้งหลายตัว ตัวนั้นบักเล่
แม่นอยู่ แต่ว่ากับมาขาเนื้อใส่กันก็จะไผเป็นไผอยู่ งัวนี่ อันนี้เฮาซื้อเนื้อเนาะ เฮาอ่านเนื้อ
เออ
เออ
สะพาน
ตัวนี้ข่อยฮ้อง 101,000 บ่มีไผกล้าซื้อดินี่
แม่นแหละ
เนี่ย แต่ว่ากันสั่งกิโลข่อยก็วัดดวงคือกัน ข่อยก็บ่นั่นคือกัน เอาแม่สามตัวนี่ 101,000 เอาเลยนี่ ผมบ่ได้ว่า
ครบละ 50,000
101,000 ต่อได้อยู่บ่นี่
ฮะ
ต่อได้อยู่
ลดให้อยู่ดอก 5,000 เหลือ 10 กับ 5,000 บอกตรงๆ โลด ขายแบบง่ายๆ แต่บัดนี้ถ้าสั่งกิโลนี่ ผมบ่รู้ นี่สามตัวนี่ ครับ มุงเอาโลด 10 กับ 5,000 ไป
101,000 ถืกตัวเท่าใดเนี่ย ห้อยทุย
เอ้า
ไล่ออกอยู่บ่
คู่นั้นก็ตี 50,000 55,000 ตัวนี้ก็ตี 50,000
เว้าง่ายๆ โลด ข่อยบ่เว้ายากดอก มุงกัน มุงเอาอีหลี 10 กับ 5,000 แต่ว่ากันสั่งกิโลนี่ก็เอาตามนั้น
ตี 50,000 คู่น่ะ
คู่นั้น 50,000 ตัวนี้ 55,000 ก็ได้ ตัวนั้น 55,000 ก็ได้ ตัวนี้ 50,000 ต้องสิได้
เว้าง่ายๆ โลดไป จำ เฮาก็บ่ได้หยัง ผมบอกตรงๆ โลด
ห้อยทุยให้ได้เท่าไหร่ สามตัวนี่เอา
แค่ละให้
เขาว่าเขากาบ่ถือก็
แต่ว่าสองตัวเนี่ยให้มาแล้ว
เออ เพราะว่า
40 กว่า
บ่ มันบ่ทัน น้ำสาผมก็สูบใส่น้ำมันก็จนเบิดล่ะ น้ำสาเลิกๆ ก็จนเบิด
เหลือแต่ตัวใหญ่นี่ห้อยทุยบ่กล้าให้
บ่กล้าให้ กล้าอยู่คันฟังความผู้ซื้อ ว่านั่นตัวละ 50,000 ติดต่อจังได๋ล่ะ
ตัวใหญ่เนี่ยบ่
เออ ตัวพุ่นตัว
ไปบ่ได้แม่นบ่
โอ้ 50,000 กว่าเป็นงัวพ่อพันธุ์เนาะ
มันต้องเป็นระดับพ่อคุ้มฝูงบ่
ระดับพ่อใหญ่พ่อคุ้มฝูงพุ่นล่ะเนาะ
ครับ บ่ได้กันซ้ำพี่น้องเอ้ย เมื่อลิดๆ ไปบ่สั่งละบัดนี้ โอ้ย มันขายยากปานนี้บ่พี่น้อง เลี้ยงงัวก็ได้ <laughs> เอาแต่กี้มันขายยากจังซี่อยู่บ่ เฮาขุนงัวมานี่ แต่โดนปานใด หลายปีแล้วบ่
ก็ขุนมาเลยก็ 2 ปี 3 ปีแล้วครับ ก็ปีละสองตัวสามตัวครับ
ก็คือ
แต่ขนาดว่าปีละเท่านี้นะครับ สองตัวสามตัวก็ขายยากครับ พ่อค้าก็มีแต่ว่ามันไปบ่ได้จังซั่นจังซี่ล่ะครับ แต่ว่าเขียงเนื้อก็ 320 คือเก่าล่ะครับ เว้าตรง
ๆ ไอ้ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย เฮาขายยากบ่
ปีที่แรกเทียบแต่ขายง่ายครับผม
ขายง่าย
แม่นครับ
แสดงว่าเป็นช่วงที่งัวแล่นราคาดีช่วงนั้น
เขานิยมกันครับ กับอีกอย่าง
ได้โลเท่าไหร่ช่วงขายปีที่แรก
ปีที่แรกๆ กัน ผมได้โลละ 95 บาท มาปี 2 ผมได้โลละ 100 มาปี 3 ผมได้โลละ 95 นี่ปีที่ 4 ที่ผมเลี้ยงครับ เพราะสี่เทื่อแล้วครับที่ผมเลี้ยงครับ ครั้งที่ 4 นี่
ครับ
ครั้งที่ 4 นี่ 85 ยังบ่มีคนอยากซื้อครับ
ได้ติดต่อนอกจากห้อยที่มาเบิ่งบางหันแล้ว ได้ติดต่อเจ้าอื่นบ่
ก็ผมก็โทรถามพ่อพันธุ์พ่อสน
พ่อทองพันธุ์กับพ่อสน
ครับ เพิ่นก็บอกว่า ทางวานอน เพิ่นนำงัวมาจากภาคเหนือ โลละ 80 บาทเองครับ ราคาถูกกว่าทางเฮาครับ
งัวภาคเหนือ
แม่นครับ
อาจจะเป็นงัวนำเข้าหรือบ่เข้าก็
เฮาก็บ่รู้กันครับ กับอีกอย่างงัวช่วงอันนี้บอกว่างัวเขานำงัวเขาจากพม่ามาครับ
ครับ
มาเขามาขุนเขาซื้อกันแค่โลละ 60 บาทนึงเด้ครับ
โอ้
ซากครับ ซาก
เป็นงัวเขาเอามาเขาบ่ทันขุน
แม่นครับ โลละ 60 บาทครับ
โลละ 60 บาท
เขามาส่งให้โลละ 75 บาทครับ
ครับ
มาให้ผู้ที่จะขุน
ครับ
คือลูกค้าคือเฮานี่ ลูกฟาร์มเขาขุนโลละ 75 บาท
อยากได้งัวเขาขุนนี่ เขาเอามาให้เลย
แม่นครับ
โลละ 75
75 บาท อันนี้คือผมก็ได้ยินจากที่เขาถ่ายทำคลิปเพื่อนจังซี่แหละครับผม
ครับ
จากมีผู้ไปสัมภาษณ์
ครับ
มันก็มีหลุดมานะครับ ลางเทื่อก็เป็นติ๊กต็อก
ครับ
มันหลุดมา
ครับ
เฮาก็เบิ่ง ผมก็ไปสอบหาเบิ่งคือกันล่ะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้นี่คือว่ามันก็ขายยากครับ
คิดว่า
ขายยากอีหลี
คิดว่าตัวนั่นล่ะ มีผลต่อ
แม่นครับ ตัวนั่นล่ะครับ
เอามานี่มาเว้าเรื่องงัวเฮา สามตัวนี่เฮาสิขายเท่าไหร่ก่อนนี่
สามตัวนี่ฮ้องไว้ 11 ครับผม
110,000
ครับผม ตัว ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ ตัวขุนเรียบร้อยแล้วเนาะ
ขุนเรียบร้อยครับ
ขุนมาจักเดือนแล้ว
งัวนี่ขุนมา มันจะเต็ม 4 เดือนนี่ นี่แหละครับ ช่วงสงกรานต์ครับ วันที่ 15 นี่ครับ เต็ม 4 เดือนเลยครับ
อ่ะ สิเข้า 4 เดือนเนาะ
แม่นครับ 4 เดือนเต็มๆ เลยครับ งัวนี่
ตอนนี้มีอยู่สามตัวครับพี่น้อง
ครับ
ตัวดำแล้วก็ตัวน้ำตาลทางใน ตัวดำนี่สิสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่
แล้วก็บ่ได้ว่าก็สิบ่ 125 อยู่บ่พี่
125 บวก
ครับ
น่าจะมีบวกอยู่ครับ แล้วก็ตัวน้ำตาลนั่น
สิ 130 บวกนี่ละ
130 บวก
ครับ
พี่น้อง
แต่ว่าบักนี้นี่ห่วย ว่าเป็น 140 บ่ได้อยู่บ่ฮะ
ประมาณ 140 ครับตัวนี้ ใหญ่ยักษ์ครับตัวนี้ แดงๆ นี่ลูก KF31 พร้อม
แม่นครับ
เจ้าของงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นเอาเข้าขุนครับตัวนี้ ขุนแล้วประมาณ 4 เดือน อ่ะ สิเปิดอยู่
11 ครับ
ไอ้
110,000
110,000 นี่
ต่อรองได้ครับ
เฮาสิขายเป็นโลหรือสิขายพันเอา
ถ้ามักพานี่คือ 110,000 แต่ว่าถ้าขายเป็นโล โลละ 85 บาทครับ
ตามนั้น สั่ง
ครับผม สั่ง
สั่งเลย
ถ้าอยากพางตัวสามตัวบ่แยกนะครับ เพราะว่ามันเป็นการว่ามันสิ้นเปลืองผู้เลี้ยงครับ ว่าตรงๆ ครับ
ครับ
คือสามตัวนี่ขายยก 11
ครับ
ต่อรองได้
งัวขุนแล้วเรียบร้อยเนาะ
ขุนเรียบร้อย 4 เดือน
โลละ 85 บาท อยากยก อยากพานหรืออยาก
แต่ถ้า สั่งโล ชั่งเป็นโล โลละ 85 บาท
ครับ
ถ้าชั่งเป็นโลนี่เลือกเอาเลยครับ มักตัวใดครับ
หมายถึงว่าจั่งใด แยกได้บ่
ถ้าสั่งเป็นโลนี่ให้แยกได้ แต่ว่าขายพางตัวนี่บ่แยกครับ เพราะว่าผมเฉลี่ยใส่กันครับ
ครับ
ผมเฉลี่ยใส่กัน
อ่ะ เบอร์โทรละ
087
087
017
017
6858 ครับ
6858
ครับผม
คุณตรีเสียตรีพี่น้อง
ครับ
บ้าน
โคกศิลาครับ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครครับ
ครับผม อันในความคิดของเฮา ถ้ามีผู้อยาก เฮ็ดงัวขุนผู้เพิ่นอยากเฮ็ดใหม่ แนะนำเพิ่นบ่ว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดหรือจั่งใด บอก
ถ้าเป็นณ
พี่น้องแหน่
ทุกวัน ณ ปัจจุบันนี้ ผมบ่แนะนำครับผม เพราะว่ามันสิมาหนัก มันสิมาตก ภาระสิมาตกกับผู้ขุนครับผม คืองัวนี่ เฮาหาซื้อได้ราคาถูกจริงอยู่ครับ แต่ว่านำเมื่อเฮานำเขามาขุนนี่ หนึ่งแหละครับ อาหารครับ อาหารมันแพง สอง เวลาขายนี่ ขายยากครับผม นายฮ้อยที่จะมาซื้อ นำเฮานี่
หม่องขายบ่แน่นอน
บ่แน่นอนครับ ตลาดรองรับเฮาบ่แน่นอนครับผม
ครับ
ผมก็เลยว่า ถ้าอยากขุนน่ะ ผมบ่แนะนำ แต่ว่าถ้าอยากดื้ออยากมึนอยากขึ้นก็บ่เป็นหยังครับ
อยากลองเสี่ยง
อยากลองเบิ่ง อยากลองว่า เออ เบิ่ง กูสิเฮ็ดเบิ่งจังซี่ก็ได้ครับ ผมบ่เป็นหยัง
สำหรับผู้ที่ทุนบ่หลายนี่
โอ้ย อย่าเฮ็ดครับ
น่าจะลำบาก
อย่าครับ ลำบากครับ ลำบาก
เพราะว่า
เป็นภาระ เพราะว่าในเมื่อเฮาซื้อให้มันกินล่ะครับ เฮาสิมาให้มันขาดบ่ได้เด้ครับ
สอบหนึ่งได้จักมื้อสามตัวนี่
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวใหญ่ตัวน้อยครับ งัวครับ
ครับ
ถ้าตัวบ่ใหญ่นี่มันก็กินบ่หลายครับ คือบักดำผมนะครับ เดี๋ยวนี้เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งก็ 6 โลครับ
6 โล
แม่นครับ คือเพิ่นกินได้ส่ำนี้ครับ เพิ่นบ่เบิด
ถ้าสมมุติว่าตัวนั้นตัวดำ 6 โล
ตัวนั้นเนี่ย
ตัวน้ำตาล 7 โล
ตัวนี้ 8 ครับ การันตีนะครับ
8 6 7 8 15 บวก 6 21
21 แม่นครับ
ก็เกือบสอบ
ก็สิเป็นสามสอบ 2 มื้อ
สามสอบ 2 มื้อ
แม่นครับ
ก็ตกประมาณ 600 กว่าบาท
แม่นครับ 680 ครับ
2 มื้อ
2 มื้อครับ
680
แม่นครับ
นี่ล่ะต้นทุนเนาะ คำนวณให้พี่ให้น้องฟังคักๆ นี่ล่ะพี่น้อง
อันนี้คือเฟืองบ่ต้องไปไล่ดอกครับ อัดเองก็ก้อนละ 14 15 บาทครับ
ครับ อย่างอื่นบ่ต้องพูดถึง
แม่น อันนี้คิดว่าเฮาอยู่ซื่อๆก็ยังอยู่อยู่เนาะ ก็ดีกว่าบ่มีเงินเข้ากระเป๋าครับ
ถ้าเฟืองซื้อ ถ้าเฟืองซื้อพร้อมนี่ก็
หนักครับ
ไปอีก
หนักหนัก
ครับ อ๋อ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผู้ใดตัดสินใจสิลองขุนลองหยังก็บ่ว่ากัน แต่ว่าตอนนี้เสี่ยตีเพิ่นว่าบ่แนะนำครับ สรุปพี่น้องในความคิดของเพิ่น เพราะว่าปัญหามันก็คือ ขายยาก อาจสิขายง่ายก็ขายได้อยู่ แต่ว่าขายขาดทุน
ขายขาดทุน ขายง่ายครับ ง่ายทั้งขาย
ความคิดความเห็นของผู้เลี้ยงงัวอีกผู้หนึ่งครับพี่น้อง ซึ่งเพิ่นบอกนายฮ้อยมาซื้องัวให้มื้อนี้ ผมก็เลยได้เข้ามาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่น แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ ผู้ใดอยากได้งัวขุนแล้วก็ฝากไว้ครับผม ลองมาติดตามสอบถามเบิ่งกับเสี่ยตีครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ